ต้นนี้นะครับจะเป็นไทรใบสักนะครับเพาะเมล็ด ฟอร์มสวยนะครับมาพร้อมกระถางสวยๆเลย ดูแลง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับไทรใบสัก ตัวนี้ก็มาแบบเพาะเมล็ดนะครับจะทำให้ต้นของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ รดน้ำก็ ประมาณสัก2วันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับพอให้ดินชุ่มชื้นนะครับไม่ต้องแฉะนะครับ ดูแลรักษาง่าย ช่วยให้ห้องของเรานี่มีสีเขียวสดใสนะครับ มองแล้วสบายตาครับต้นเล็กๆน่ารักน่ารัก กำลังแตกยอดนะครับส่วนโคนต้นก็ แข็งแรงครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อทางเพจของเราได้นะครับ บริการจัดส่งให้ฟรีครับ สวยๆน่ารักครับเพิ่มออกซิเจน ในบ้านนะครับ ให้น้องโดนแดดบ้างนะครับ เราปลูกไว้ในบ้านแต่ว่าก็พยายามให้น้องโดนแดดบ้าง สวยครับน่ารัก จุ่มกระจิมดีนะครับ สำหรับท่านที่ชอบดูแล ชอบต้นไม้นะครับแต่ไม่อยากเป็นภาระเยอะนะครับ ก็ขอแนะนำ ไทรใบสักนะครับ หรือว่าจะเป็นยางอินเดียก็ได้นะครับ ส่วนกระถางนี่ก็ สวยครับ แข็งแรง